วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
คือเราจะมารีวิว จะว่ารีวิวได้ไหมอ่ะ
รีวิวได้
อ่ะรีวิว
รีวิวครับรีวิว
อ๋อรีวิวผลิตภัณฑ์ใหม่
เราจะมารีวิว เราจะมารีวิวมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่จาก
ใช่ วี
วิภา
v p o w นะคะจาก Core Core Nutrition นะคะ
ครับผม conutrition
เขาออกตัวใหม่มาเป็นเจล
ใช่ใช่มีสามรสเลยสามรสชาติ นี่
องุ่นเป็น grape
องุ่นใช่ honey lemon นะคะแล้วก็อันนี้เป็น
honey lemon
passion fruit
อืม ตัวเด่นตัวดังของเขา passion fruit
อันแรกที่เราจะให้ชิม
อ่า passion fruit
เอาไหน
ให้ชิม
แล้วกัน passion fruit
เอา passion fruit
อ่
Passion fruit
เพราะว่า
าเริ่มเลย
ตั้งต้นดั้งเดิม
passion fruit เป็นเออเป็นแบบ signature signature อุ้ย
อ่าเนื้อเป็นเยลลี่
อุ้ย
โอ้ย
เลย
อุ้ย นี่ทุกคน
น่าจะกินง่ายนะน่าจะกินง่าย
เออให้ดูใหม่ไหมลองให้ดูใหม่ไหม
เอออ่ะให้ดูให้ดู
เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
หอมมาก หอมมาก
ใช่ไหมเดี๋ยว
ให้พี่ตัวใหญ่ไม่ให้พี่เยอะหรอ
ไม่ไม่ไม่เปลือง
กินแบบ passion fruit จริงๆ
รอดู
ไม่รู้ว่ากินก็
กินง่ายมาก
อืมกินง่ายมาก
อันนี้กินง่ายอุ้ยทำไมเขามีรสซ่าๆด้วยอ่ะ
มันมีจะความเย็นเย็นๆ
เออ
มันจะมีความเย็น
อ่า
ซ่าๆป่ะ
เอ้ยมันอารมณ์เหมือนเหมือนเหมือนวีพาวซองซอง
ยังคงความยังคงความเย็น
อ่าใช่
ที่เราที่เป็นอิเล็กโทรไลต์อ่ะ
ใช่ใช่
มันจะเย็นๆหน่อย
ก็คือเขายังคงเน้นให้ความสดชื่นแต่ว่า
เอาอีกแล้วป่ะ
กินเสร็จแล้วหยุด
ก็คือเราพอกินไปแล้วมันจะมีความเย็นของตัว signature ของเขาเนาะพอกินเข้าไปมันจะมีความสดชื่นเวลาที่เราซ้อมอยู่
อืม อืม ให้ energy ร้อยสามสิบแคล
ใช่ร้อย
มี
แต่มี
สามสิบแค
อะไรอีก
มีมีความขมๆนิดๆของ
ล
BCAA
มี T B B C A A พันสี่
อ่า
BCAA พันสี่ร้อยมิลลิกรัมนะ
ร้อย
ซึ่ง BCAA ช่วยอะไรครับ
คะ
อ่า ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อครับ ช่วยในการฟื้นฟู
อ่
อ๋อ
อ่า
า แล้วทนทาน อ่ะ
อ่ะอ่ะต่อ
ได้อยู่ได้
ต่อไปต่อไป
มาเอารสไหน
อยู่อ่ะ แล้วต่อไปอันนี้เลย
ซึ่งหอมมาก หอมมาก
ครับเก๊กฮวยน้ำผึ้งมะนาว
อ่ะ
เฮ้ยโหกลิ่นเหมือนน้ำผึ้งเลยอ่ะ
เอาก็รสน้ำผึ้ง
กลิ่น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 
จะ
มะนาว
ไหนมาดูดิ ดูดิ ดูดิ
ไม่ไม่ไม่แต่เออเออ
มันเหมือนกลิ่นน้ำผึ้งจริง
มันเหมือนกลิ่นน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งใส่
อ๋อน้ำผึ้งแบบ
จริง
เก๊กฮวย
เรียวๆเลยเหรอ
ๆเออ
นี่
มาแล้ว
อืม
โอ้โห
ใช่เหมือนกินน้ำผึ้ง
เหมือนกินน้ำผึ้ง
ๆ น้ำผึ้งจะโดด
น้ำผึ้งแล้วก็แล้วก็จบด้วยมิ้นท์มิ้นท์
โอ้ยน้ำผึ้งมากน้ำผึ้งมาก
น้ำผึ้งน้ำ
อืม
มิ้นท์ด้วย
ผึ้ง
เออแต่ใช่คือ
เหรอมิ้น
เย็นไงมีความ
มันมีความเย็นเย็นเหมือนกันใช่
อ๋อเย็นอีกแล้ว
ตอนแรกนึกว่าเย็นแค่รสนั้นรส
แต่ตอนนี้ค่ำแล้วนะ
ปิดท้ายไม่ใช่
อ๋อ
ดีอันนี้ดี
นี่รีวิวหรือตลก
จริงๆอันนี้
ยิ้มแย้มใช่ไหม
คือฉีกเพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นขยะชิ้นที่สอง
ใช่ครับ
ใช่
อ่า
อ่ะฉีกยัง
อ้าว
ฉีก
ไงอะ
จริง
ผิดมาตลอดเลย
เราอะ เออ
นี่ฉีก
ๆจริง
ฉีกไง
สำหรับสายเทลอ่า
ๆสายเทล
อ่า
อ๋อสายเซลล์ไม่
คือ
ที่ไม่อยากให้ขยะ
รักโลก
รักโลกอ่ะ
ไม่ไม่มีขยะ เขาให้ฉีกนี่
อย่างนี้
ฉีกไป
อ่า
แล้วเขา
แล้วก็
แล้ว
จะผูก
เหลือ
ก็เอา
ติดเอา
แค่ตรงนี้
อันนี้
อ่า
ไว้
เอาไว้
แล้วก็เหลือไว้เป็นชิ้นเดียว
มันจะได้ไม่เป็น มันจะได้ไม่เป็นขยะชิ้นที่สองแบบที่
อ๋อ เราก็คิดว่า
ที่สองคนทำ
เด็กเด็กมันฉีกกันอ่ะ
อ่
ใช่
อ่
เราคิดว่ามันเป็
า
า
นรูให้ร้อยใส่เชือกไว้แล้วก็
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่
องุ่นอะไรนะครับ
องุ่น ชายมัสแคท
อ่า
แปลว่าอะไร
ขอหันมาอ่านอีกทีนึงเลยอ่ะ
อ๋อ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 
ไซมัสคัส
คะ
อ่า
เออ นั่นแหละ
มันซอโซ่หมดใช่ซอช้าง
อันนี้กลิ่นจะเบาๆ
อันนี้สีเขียว
ใช่
อันนี้มันเป็นแบบ
เนื้อเป็นสีเขียว
อันนี้กลิ่น passion fruit อันนี้กลิ่นกลิ่น honey มันฟุ้งขึ้นมา
อุ้ยหอมมาก
องุ่นไวน์
อันนี้จะ
อ๋ออันนี้เหมือนขนมเลยอ่ะ
นะองุ่นไวน์
เหมือนขนมเลยอ่ะ
อืม
กลิ่นกลิ่นไวน์ขาว
อุ้ยบอกเลยนะว่าหมีเป็นคนที่อะไรไม่อร่อยหมีก็ไม่กินนะ เจลดีแค่ไหนก็ไม่กิน
อ้าว
แต่อันนี้กินง่าย
แต่อันนี้ เออ
เออแต่เออแต่กินจริงๆ
อร่อย
คือแม่งกินง่าย ถ้าเทียบกับกับกับยี่ห้ออื่นก็กินง่ายนะ
เฮ้ย
อร่อยอ่ะ
จะกินเล่นไปขนม
ทุกรสทุกรส
นี่
ไม่ได้นะ
ทุกรสก็คือ
ดูดิ
ถ้ากินเข้าไปแล้ว
จบด้วยมิ้นท์มิ้นท์
ใช่เย็นเย็น
ก็ต้องไปออกกำลังกายนะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสม
เอ
ข้างหลังดู
อ
โอเค
หยิบแว่น
มีโซเดียม
อืม
60 มิลลิกรัม
มีโปรตีน
สารสกัดจากบีทรูท
อ่ารู้ใช่ไหมฮะบิดรูทช่วย
อ่า
ไม่เคยป่ะ
อะไร
จะ
ไม่รู้ครับ
มันจะไปเพิ่มไนตริกออกไซด์ในเลือด
กินอย่างเดียว
ใช่
อ่า
อืม
ทำให้เลือดมันแบบ
ไหลเวียนดีขึ้น
ไหลเวียนดีขึ้น
อ่ารับออกซิเจนได้มากขึ้น
ใช่
กินเป็น pre-workout ได้เลย
มีโปรตีนด้วยนะครับ
กินโปรตีนด้วยครับ
ใช่ครับ
ให้คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่สำคัญเลยของเจล
บอก
ไหนอยู่ไหน
28 กรัมครับ
นี่
ไม่น้อยไม่น้อย
ยี่สิบแปดกรัมไม่น้อยนะ
อ่า ก็มีสารสกัดจากขมิ้นชัน อ่า ช่วยเรื่องลดการอักเสบอ่า
อืม ใช่ลด
ก็คือทานได้ทั้ง workout และ recovery
ใช่
อ่า
สรุปใครชอบอันไหน
เอาไปเอายัง
นับแล้วชี้นะ
หนึ่งสองสาม
อืม
อุ้ย
อะไรอะมั่วตัว
เอ้
โทษ
ไป
ย
โทษโทษ
หมดเลย
อุ้ยมีคนลอบทำร้าย
เอ้ย เอ้ยก็คืออันนี้
ชอบรสดั้งเดิมเออ พวกเธออ่ะ
ใช่ สีม่วงสีม่วง
โอ้ย อันนี้สี่คะแนนค่ะ
งั้นงั้นอันนี้เอากลับบ้าน
งั้นอันนี้ของหนู
อ่
อ้าว
อัน
า
อะไรวะไม่แบ่งกัน
นี้ต้องต้องแบ่งกัน
เอ่ออะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
อาจจะไม่พอแล้วนะ
ลูกหมี
อะไรครับเนี่ย
โอเค งั้นเดี๋ยวสุดท้ายเรา
โอ้สลัด
เดี๋ยว
ฝาก
ขอชิมก่อนนะ
product ให้ทุกคนไปลองนะ
ใช่ครับ
อ่าครับ ว่าใครชอบรสไหนก็
ก็
อ่า ลองไป
คอมเมนต์คอมเมนต์ดูนะ
ดูครับ
คอมเมนต์มานะว่าชอบรสไหนลองชิมรสไหนเราชอบนะคะ ก็หาซื้อได้ที่
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้
โอเคโอเคโอ
อ่า
Shopee
เค
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้
Shopee ตอนนี้มี Shopee
โอเคโอเคเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ
โอเค
ใครอยากลองกินนะ เจลใหม่
อืม
ของ Core Nutrition นะคะวีพาวไปหาดูนะจ๊ะ
อร่อยเลียปาก
ดี
ซึ่งเดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวนะว่าแบบพอเออ
ว่า ไหน race หรือตอนซ้อมกินแล้วเรารู้สึก
ใช่
เป็นไงบ้าง
ยังไง
ใช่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 
เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะทุกคน
ไป
ครับ
มานั่งให้ครบก่อนนั่งดีๆ
อ่าเดี๋ยวมานั่งก่อน
นั่งดีๆนั่งดีๆโอเค
ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วเดี๋ยวขอขอแยกขอแยกแทรกแป๊บเดียว
ค่ะ
กูมองหาโทรศัพท์กูเองว่าอยู่ตรงไหน
นี่ค่ะโทรศัพท์คุณพี่อยู่ตรงนี้นะคะ
มองหากำลังหาอยู่โทรศัพท์อยู่ไหน
กรุณา
โทรศัพท์กูอยู่ไหนลืมไปว่าอยู่นั่น
กรุณาดูด้วย
ขอโทษครับ มาเข้าเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
มามาเริ่มเริ่ม.
มาค่ะ